สวัสดีค่ะร้าน Make Race Shop ค่ะรีวิวสินค้านะคะกับชุดอัปเกรดรีโมท Keyless Entry Remote Start นะคะ เป็นรีโมทตรงรุ่นใหม่สองตัวค่ะ พร้อมโลโก้สวยงามนะคะ ติดตั้งกับรถ Mercedes-Benz ค่ะ รุ่น E สอง สอง ศูนย์ D W สอง หนึ่ง สาม นะคะ อัปเกรดเสร็จเรียบร้อยค่ะ ฟังก์ชันการใช้งานนะคะ เพียงถือรีโมทเดินเข้าใกล้รถค่ะจะทำการคลายล็อกให้อัตโนมัตินะคะ ไม่ต้องกดจากรีโมทค่ะ สังเกตจากหูกระจกนะคะ จะมีไฟกระพริบแล้วก็จะกางออกนะคะทำการคลายล็อกเรียบร้อยค่ะคลายล็อกประตูทุกบานนะคะ ตัวนี้ ด้านหน้าค่ะ ด้านหลังนะคะ เช่นเดียวกันค่ะถือรีโมทนะคะออกห่างจากรถค่ะจะทำการล็อกให้อัตโนมัตินะคะ ไม่ต้องกดจากรีโมทค่ะ เสียงไซเรนนะคะ พร้อมไฟเลี้ยวกระพริบหูกระจกพับทำการล็อกให้เรียบร้อยนะคะ ตัวนี้ไม่ต้องกดจากรีโมทค่ะ สะดวกสบายนะคะ อีกฟังก์ชันหนึ่งนะคะ จะเป็นการสั่งสตาร์ทเครื่องยนต์ค่ะผ่านตัวรีโมทนะคะ รีโมทตัวไหนก็ได้ค่ะ สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะคะ รีโมทตรงรุ่นนะคะ สวยงามค่ะ กดแค่ล็อกก่อนนะคะ เป็นฟังก์ชันล็อกค้างไว้นะคะ ทำการสั่งสตาร์ทเครื่องยนต์ให้เรียบร้อยนะคะ สังเกตจากเสียงเครื่องยนต์แล้วก็ตัวไฟหน้าติดนะคะทำการสตาร์ทเครื่องยนต์ให้เรียบร้อยค่ะ ไม่ต้องเข้าไปกดในตัวรถนะคะ สตาร์ท warm แอร์ได้เลยค่ะ ระบบออโต้ก็ทำงานตามปกตินะคะ เมื่อสักครู่อ่าสตาร์ทอยู่ทำการล็อกค่ะเดินเข้าใกล้ทำการคลายล็อกนะคะ ตัวนี้ ดับเครื่องยนต์ค่ะ เช่นเดียวกันค่ะ กดปุ่มค้างไว้ได้เลยค่ะ การดับเครื่องยนต์ให้เรียบร้อยค่ะ ผ่านตัวรีโมทนะคะสำหรับประเทศไทยค่ะ warm แอร์เย็นๆรอนะคะ ตัวนี้ ลูกค้าท่านไหนนะคะสนใจอัปเกรดเป็นชุดรีโมทใหม่ค่ะ ตรงรุ่นแบบนี้นะคะ สวยงามค่ะ ฟังก์ชันการใช้งานทันสมัยค่ะ สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ที่ร้าน Make Race Shop ค่ะ ขอบคุณค่ะ